วันนี้ก็ยังเป็นวันอะไรนะ
อีกวันหนึ่งนะครับควบคู่กันมาเลยเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
ครับ
ครับ ยี่สิบหก มิถุนายนอันนี้ก็เข้ากับบ้านเราเหลือเกินนะเราก็พยายามปลดล็อกยาเสพติดกัน
อืม ครับ
นะครับแต่ทีนี้ยาเสพติดโลก
ยิ่งต้านยิ่งเยอะบ้านเราเนี่ย
ใช่ นะเขาก็มีการจัดกิจกรรมกันแหละครับ
อืม
ยี่สิบหก มิถุนายนซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสืบเนื่องมาจากว่าตอนตอนที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยเมื่อก่อนเขาปลูกฝิ่นกันเยอะนะครับทางสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือในขณะนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยควรจะมีการทำลายพวกฝิ่นก็เลยมีการให้ถอนสัมปทานการค้าฝิ่น
ครับ อืม
นะครับที่ประเทศจีน
สมัยโบราณฝิ่นถูกกฎหมายและเกิดสงครามฝิ่นนะ
นานมากแล้ว ถูกต้อง
นะครับพวกอังกฤษกับพวกจีนคนจีนใช่ไหม
ใช่คนจีนครับชอบสุดฝิ่น
แล้วใครติดฝิ่นก็เรียบร้อยไม่ต้องทำมาหากินนะครับนอนหนุนขอนไม้นะครับแล้วก็นอนแล้วก็นอนดูดฝิ่นใครอยากรู้ดั้งเดิมที่เก็บไว้ที่
ที่ไหน
ตรอกโรงยาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับยังมีให้ดูยังมีให้เห็นอยู่
ครับ
นะครับเรื่องฝิ่นนะครับวันนี้ก็จะเผาทำลายยาเสพติดกันเป็นประจำทุกปีนะ
ใช่ครับ
ที่พระนครศรีอยุธยาด้วยความร้อนสูงนะครับที่จับไม่ได้แต่กัญชาคงไม่เอาไปเผาแล้วล่ะคราวนี้
ไม่ละครับปลดล็อกแล้ว
เอาไปใช้หมดนะนะ ไปรีดกลั่นมาเป็นสารสกัดกัญชา
<laughs> เออ ใช่ครับ
นะครับเรื่องยาเสพติดเราก็อย่าไปโทษว่าเออทำไมไม่จับไม่ปรับนะครับ
อืม
อยู่ที่คนของเราแหละถ้าเป็นผัวเป็นเมียไปเกี่ยวข้องถ้าเป็นลูกที่เราต้องดูแลเราก็ต้องช่วยกันดูแล
ครับ